Club Friday Show.
อันนี้เกิดขึ้นตอนไหนคะ
แฟนคนนี้นี่คือตั้งแต่ม.3 อ่ะ
ค่ะ
เจอกันที่โรงเรียนกลุ่มวิชา
อื
แล้วก็เขาก็เรียนจบเขาก็ไปเรียนเมืองนอกไงแล้วสมัยก่อนมันไม่เหมือนสมัยนี้อ่ะอีเมลก็ยังไม่มี
ม ติดต่อยาก
ติดต่อยากโทรศัพท์ก็แพง
ค่ะ
airmail มี airmail
ใช่ถูกต้อง
สีฟ้าฟ้า
ส่งกี่วันถึง
กระดาษสี
กระดาษ
คะกี่วัน
ฟ้าๆที่ต้องพับ
เขียนแล้ว
ถึง
พับพับพับ
พับ
เขียนแล้วก็พับเนี้ย
ใช่
เบาๆ airmail
ซึ่งหลายวันมากเลยนะพี่นะกว่าจะถึงเนาะ
ก่อนจะถึงต้องนานคือด้วยความแน่นอนมันถึงมีคำว่ารักแท้แพ้ใกล้ชิด
ค่ะ อืม
เพราะความห่างนะฮะ
ค่ะค่ะ
มันห่างจริงๆสมัยนั้นมันไม่มีอะไรที่จะสื่อสารกันได้รวดเร็วเหมือนสมัยนี้
แปลว่าเราเสียรักครั้งนี้ไปกับระยะทางอันห่างไกล
โอ้ยขนาดแต่งเพลงให้ด้วยนะฮะคิดถึงแล้วเป็นห่วงเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
เหรอ
แล้วนะคะ
กำลัง
อืม
มันคือแต่งด้วย
ใจ คือแต่งให้เขาเลยนะ
ค่ะ
ยังไม่รอดเลย
แต่ก็ได้เพลงเพราะมาหนึ่งเพลงแต่ได้เพลงเพราะมาหนึ่งเพลง
ได้เพลงเพราะมาหนึ่งเพลงแต่ว่าด้วยความไกล
ค่ะ
นี่คือเขามีคนอื่นเหรอคะ
ใช่ครับ
เราดูได้ไงอ่ะ
แล้ว แหมสายที่นู่นเราก็เต็ม
อ๋อมี
อืม
คือเคยไปหาเขาด้วยแล้วก็
สาย
ค่ะ
เขาก็มีเพื่อนแล้วก็อ้าวหน้าคุ้นๆอ๋อเด็กบ้านหม้อเหมือนกัน คือผมเกิดบ้านหม้อ
อืม ค่ะ
แล้วก็เลยรู้จักกันแล้วก็นี่แหละไอ้นี่แหละมันก็ส่งข่าวมีแล้วนะเว้ย
อ๋อ
อ้าวโอเค
ค่ะ
ไปซะแล้วเสียใจมากไหมคะตอนนั้น
ไปซะแล้ว ร้านมัสแตงที่ผมทำร้านแรกกระจกเยอะมากกระจกเป็นกระจกเงาซะเยอะถึงขนาดแบบหยิบเก้าอี้มาแล้วก็ยังกันใน
อืม
MV เลยฮะ
ทำอะไรข้าวของเหรอคะพี่
แต่ไม่ทำ
เสียดาย
ยั้งไว้กลัว
คือยกเก้าอี้เราจะปากระจก
กะว่าเพลงอะไรเงี้ย
เคลี้ยงกระจกอ๋อ
ค่ะ
แต่นึกขึ้นได้ว่าเดี๋ยว
แพง
ตื่นมาแล้วเดี๋ยวร้านก็เปิดไม่ได้พี่ชายก็ด่า
อืม
อย่าทำดีกว่าแล้วก็นั่งร้องไห้โอ้ตอนนั้นนี่
เสียใจแล้วเสียเงิน ค่ะ
อัศนีวสันต์เลยครับ
เพลงอะไรคะ
พี่ป้อมล่ำไร
โอ้
อืม
เป็นยุคเพลงนี้
พี่กบ
โอ้โหพี่อ่าน
พอดี
นิดเดียวนี่
น้ำตาไหล
ค่ะ
กบทรงสิทธิ์อกหักร้องไห้น้ำตาไหล ช่วยจินตนาการกันหน่อย
ทำไมอ่ะ
หน้าตาไม่น่าจะเสียใจขนาดนั้นแล้วเป็นนักร้องแล้วร้องเพลงขีดเส้นใต้ตอนนั้นพอร้องแต่ละครั้ง มันบาดลึก
มันได้
แสดงว่าตอนนั้นเนี่ยความไกลทำให้เขาวอกแวกและพี่กบมีวอกแวกบ้างไหมคะจากความไกล
อะไร โอ้ยไม่เหลือฮะ
แล้วจะมาร้องไห้ทำไมคะเนี่ย
อ้าว
มันไม่เหมือนกันเนี่ยมันคือจริงๆอ่ะคือเห็นไหมผู้ชายเนี่ยในที่สุดมันก็เห็นกับตัว
ค่ะ
คือมันก็จะจึ๊กจักจึ๊กจักจึ๊กแต่ถามว่า
อ๋อ
เมนมีไหมไม่
อืม ค่ะ
มีแล้วก็ไม่เคยพาใครเข้าบ้าน
คือลันลาแต่ไม่ใช่ตัวจริงนะเพราะตัวจริงของเราอยู่ต่างประเทศ
ไม่ใช่ ใช่
แต่สนุกนอกบ้านตลอดนะ แค่ไม่พาเข้าบ้านเท่านั้นเอง
เห็นไหม
อะไรจากความรักครั้งนั้นอกหักไปเรียบร้อย
ครับ
แล้วมันนานไหมคะกว่าที่เราเริ่มฟื้นฟูร่างกายและจิตใจของเราให้เราเดินหน้าได้อีกครั้ง
มันก็เดินไปสนุกสนานแล้วคันนี้
อืมลันลาล่ะคราวนี้
<laughs> ตามธรรมชาติล้านลาแล้วก็
ค่ะ
เข้าสู่วงการเต็มตัวมากขึ้น
ใช่ก็คราวนี้ก็เริ่มมีนู่นมีนี่แล้วก็พอมาเป็นกบใสๆชีวิตก็เปลี่ยน
ออกมาเป็น easy listening แบบ
แล้วก็มาเป็นเอกพลอีก
อ่าสามหนุ่มสาม
อ่าสาม
ปี
มุม
ดุมสามมุม
34 เลยสามหนุ่มสามมุม
ค่ะ
สามหนุ่มสามมุม
เป็นพี่ชายคนโตขี้งกขี้บ่น ประหยัดหัวโบราณ
ค่ะ
จบ
สายร็อกของเรา
สายล็อกจบ
แต่จริงๆนะด้วยภาพลักษณ์ทั้งหมดน่ะคนก็จะจดจำพี่กบเป็นแบบนั้นไปเลย
ใช่ใช่
คือไม่ได้แบบว่าขี้งกขี้อะไรนะมันแต่หมายความว่าแบบเป็นแบบ
หรือเป็นพี่ชายคนโต
ดูเป็นพี่ชายแบบใสๆอุ่นๆดูแลทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
เฮียบเฮียบหน่อย หลังจากนั้นก็มีความรักกับคนในวงการ หัวเราะเลย
ไม่น่าเชื่อ
<laughs> ทำไมไม่น่าเชื่อ เจอกันยังไงคะตอนนั้น
ไปถ่ายแฟชั่นครับ
ค่ะ
เพื่อนเดินทางไปถ่ายต่างประเทศไปถ่ายที่เนปาลแล้วก็จริงๆเนี่ยที่ติดต่อกันไว้ก็คือสามหนุ่มสามมุมแล้วก็มีนางแบบหนึ่งคนซึ่งตอนแรกเนี่ยจะเป็นคุณหมิวลลิตาเสร็จแล้วติดงานหรืออะไรสักอย่างก็ไปไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ไปเป็นคุณอุ๋ม
อืม
อุมอภาสิริ
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เจอกันที่ดอนเมืองก็โดนไอ้ที่รถเข็นสมัยก่อนเวลาเบรกมันต้องงับ
ค่ะค่ะ
เราก็จะช่วยเขาเข็นเขาก็งับเข้ากับมือเป๊ะ
อืม
อ้าวลางร้ายแล้วเว้ย
<laughs>
คิดตั้งแต่วันนั้นว่าเอ๊ะมันมีอะไรแปลกๆแล้วโดนหนีบมือ
ค่ะ
พอหลังจากนั้นพอไปเจอกันที่นู่นก็ ตึ๊ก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  จนกลับมาก็จีบเป็นแฟนกัน
ค่ะ อืมค่ะเป็นแฟนกันหลายปีทีเดียวตอนนั้นทุกคนก็รู้
ทุกคนรู้หมดครับประมาณ4
ค่ะ
ปี
4 ปี
4 ปี
ค่ะ
ประมาณ 4 ปีแต่
ครับ สุดท้ายทำไมมันไปต่อไม่ได้
อืม
เคยตอนสักปีที่3เนี่ยก็เริ่มคุยกันแล้วว่าเอ๊ะมันไม่ไหวอะ
ค่ะ
มันมีอีจุกอีจิกซะเยอะจนจะบอกว่าไงเดีย ทั้งเราก็ ขี้โมโห เขาก็ผู้หญิงผู้หญิง
อืม
อย่างเช่น ไปกินข้าวไหน
อืม
แล้วแต่ที่นี่ไหมไม่เอา แล้วแต่ยังไงวะ
เอาผู้หญิงคนไหนก็เป็นนะอย่างเงี้ย
เออ
นี่ไง แต่ตอนนี้เมียผมไม่เป็น
โอเคโอเค
อ๋อ
ก็คือ มันมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดซึ่ง อยู่ด้วยกันน่ะทั้งเขาทั้งเรา จะปวดกระบาลมาก
อืม
จะเหนื่อยกันทั้งคู่
ค่ะ
เราก็ไม่ใช่ว่าดีหรอก เพราะฉะนั้นเฮ้ย ลองแยกกันไหมตอนช่วงปีที่3เนี่ยก็ลองแล้วเขาก็ไปเมืองนอกไปเรียนไปนู่นไปนี่แล้วกลับมาก็พยายามแล้ว
ค่ะ
ก็ลองคบกันอีกสักพักจน เฮ้ย มานั่งคุยกันจริงๆว่า ผมไม่เคยขอเลิกกับใครมาก่อนเลย
อืม
เนี่ยคนแรกก็คือแต่คุย
อาภาสิริ
เดี๋ยวพี่อุ่มจะ
แต่ คุยกันดีๆนะคุยกันดีๆคุยกันดีๆแล้วก็เลิกกันดีๆเลิก
ได้รับเกียรติได้รับเกียรติอันนั้น
ค่ะ
กันดีๆแล้วเชื่อไหมฮะหลังจากเลิกกันสักประมาณเดือน2 เดือนเนี่ยแหละก็นัดกินข้าวกัน แล้วก็คุยกันเฮฮานั่งกินข้าวกันสองคน เฮ้ยทำไมตอนอยู่ด้วยกันไม่เป็นแบบนี้เพราะเขาจริงๆอ่ะบอกร้อยทั้งร้อยเลยคนที่รู้จักเขาเนี่ย เขาเป็นคนน่ารักเขาเป็นคนสนุกเขาเป็นคนตลก
ค่ะ
แต่คงไม่ใช่กับแฟนเท่าไหร่ แต่คือ
อืม
เพราะเป็นแฟนกันปุ๊บมันมีเรื่องของความคาดหวังเข้ามา
ถ้าเป็นเพื่อน อะไรต่างๆนานามันก็เป็นไปได้คือ
อยากให้เป็นอย่างนี้อย่างนั้น
พอเป็นเพื่อนกันปั๊บเนี่ยเฮ้ยมันเป็นพี่น้องกันเนี่ยมันเอ้ยมันสนุกกันจังเลยอ่ะ happy
อืม ค่ะ
มีเรื่องตลกมีอะไรขำๆตลอดเวลา
บางคนอาจจะเหมาะสมกับการเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับซึ่งในช่วง
ค่ะ
ก็
นั้นพี่กบก็มาละอ่ะเต็มที่นะชื่อเสียงงานเงินต่างๆเริ่มสั่งสมเป็นที่รู้จักไปทั่วมากมายแล้วแล้วก็พร้อมๆกันกับ ความเจ้าชู้ที่พอกพูนขึ้น
ไม่พอกพูนเลยจะบอกว่า หายไปเลย
เอาจริงเหรอ
จริง
เอาไปช่วงที่หายไปเหรอ
เป็นช่วงที่เราเลิกกับพี่อุ๋มใหม่ๆเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยสบายจังเลยไม่มีแฟนไปไหนก็ได้
อืม
แต่ส่วนใหญ่อยู่กับเพื่อนบอกได้เลยว่า
อืม
เฮ้ยเรามีเวลาให้เพื่อนมากขึ้นเรามีเวลาไป
ค่ะ
จังหวะที่เลิกเจ้าชู้นั้นอายุสักเท่าไหร่
เจอ โอ้ย30น่าจะ30ต้นๆ30 กลางๆอะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเริ่มแบบเฉยๆละ
เรียกว่าเที่ยวมาจน
โอ้โห
อิ่มตัวอย่างนี้
ไม่รู้ไปทำไมทุกวันอ่ะมานั่งถามตัวเองทุกวันนี้เหมือนกันว่าไปทำไมทุกวันบางร้านนี่ไกลมากแพงด้วย ไปทำไมวะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเข้าวงการแห่งการเที่ยวกลางคืนเร็วไงคะพี่ไปเลยพอ่มาถึงวัยหนึ่งมันเลยรู้สึกแบบ
ใช ก็เป็นไปได้ว่า
พอแล้ว
อาจจะเพราะว่าเป็นอาชีพด้วยไงก่อนหน้านั้น
พอแล้ว
ใช่ใช่
ก็ร้องเพลงอยู่กับผับมามันก็เลย
ค่ะ จริง
มีจุดอิ่มตัวก็กลายเป็นว่าเรารู้สึกสบายตัวกับการไม่มีใครครับ
ก็เป็น ชินอยู่2 ปี 3 ปีจนเริ่มรู้สึกว่าถ้าเราปล่อยไปมากกว่านี้เนี่ย มันจะเคยตัวมากและคราวนี้ผมเชื่อว่าใครจะอยู่กับผมไม่ได้ <laughs> คือด้วยความเคยตัวของเราไง
ค่ะค่ะ
ด้วยถ้าเคยตัวมากๆมันก็จะไม่ปรับตัวเองนึกว่าเอ๊ะพอแล้วเหอะ เราก็ไปแต่ก็ในที่สุดก็ร้านเหล้าอยู่ดีอะผับอยู่ดีก็คือร้านเพื่อน
ตอนนี้ชีวิตกำลังจะเข้าสู่โหมดของเพลงหากันจนเจอ
ค่ะ
<laughs> ก็คือไปร้านเพื่อนแล้วตอนนั้นก็ว่างไม่มีใครเพื่อนก็แนะนำเฮ้ยเด็กคนเนี้ยน่ารัก
อืม
ฉัน การันตีว่าไอ้เนี่ยเด็กดีด้วย
คำว่าเด็กคือห่างจากเราสักกี่ปี
8 ปี
ค่ะค่ะ
ก็เด็กก็เราก็เลยน่ารักดี
อืม
คือแวบแรกก็คือโดนแล้วล่ะก็คือสไตล์เรา
ค่ะ อืม
โอเคก็ เราก็เข้าไปถามเลยว่า น้องจะไปเรียนเมืองนอกหรือเปล่า
ประโยคแรกเหรอพี่ประโยคแรกที่ทักเขาอย่างนี้เหรอ
ใช่
รู้เลยว่ามีปมอ่ะ
ไม่ ซึ่งไม่เคย
มีผม
รู้จักกันมาก่อนด้วย
ไม่เคย
เป็นประโยคที่แปลกดีนะ
เห็นไหมเขาบอกเราต้องมีปมแน่นอนนะถ้า
แล้วถ้าตอนนั้นเขาตอบว่าอ๋อพี่หนูกำลังจะไปเรียนพอดีเลยค่ะก็แปลว่าจบ
บ๊ายบายจะได้ไม่เริ่ม
แปลว่ามันแผลขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่กบรู้สึกเลยเหรอว่าระยะทางไกลไม่ได้ละ
ไม่ได้คือจริงๆมีความรู้สึกเลยว่าเอ๊ะถ้าไปเมืองนอก แล้วเขาดูดีอ่ะจะไม่มีใครจีบไม่ได้อ่ะ
ค่ะค่ะ
ถ้าเกิดปล่อยเราจะตามไปก็ไม่ใช่เรื่องแล้วก็ยังไม่ได้รู้จักเพราะฉะนั้นเอาตั้งแต่ตอนนี้เลยถ้าไปก็ไม่จีบจบ
อืม ค่ะค่ะ
ดีกว่า
อ๋อค่ะ
ซึ่งเขาตอบว่า
เขาบอกว่าเขาไม่ไป
อ๋อ
โอเคตอนนั้นประมาณเดือนกรกฎาคมสิงหาเนี่ยผมจำ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ไม่ได้
ผ่านข้อแรก
แต่เราก็เลย เราก็ช่วงนั้นละครเยอะ เราก็เลยบอกว่า เนี่ยกันยาไปปลายเดือนเนี่ยมันน่าจะว่างแล้วเราก็ดูวัน20 กันยามาเจอกันที่นี่ ด้วยความใจดีด้วยความเข้าอกเข้าใจของเขา
อืม
มันทำให้เรากลายเป็นแมวเอง
เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก